มาเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vivi ไทยสวิสสำหรับคนรัก การ วัสดุต่างๆ Vivi ไม่ค่อยทิ้งค่ะ มากับ Vivi My Hobby Vivi เป็นคนรักธรรมชาติ ไม่เคย นะคะ วัสดุเก่าๆแก่ๆของธรรมชาติไม่ทิ้งนะคะ มาอยู่เมืองนอก ไปดูเลยว่า Vivi ทำอะไร นี่ ถ้าเราไปซื้อนี่ ทุกอย่างที่เป็นไม้ชอบหมด ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> เป็นความ เป็นนิสัยส่วนตัว เป็นคนธรรมชาติค่ะ บางคนบอกว่า เอ้า มาอยู่เมืองนอกเมืองหน้า ยังบ่ลืมธรรมชาติลืมยังไงเนาะ ไม่ลืมว่าเราเป็นใครมาจากไหนเราก็เลยเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองค่ะ ไปดู ต้นเนี่ย ไอ้ คักทูสไม่ใช่เขาไอ้ตะบองเพชรต้นนี้อ่ะ อยู่กับ Vivi สี่ปีก็เลย ตอนแรกเอาใส่ตรงเนี้ย กระถางเล็กๆ มันเล็กเกินไปเลี้ยง เล็กๆเนี่ย เล็กๆเนี่ย กระถางเล็กๆ แล้วก็แม่ Vivi ก็เลยมาแยก <coughs> เอ้า ขอโทษค่ะ <laughs> แยกใส่ตะกร้าเห็นไหม แยกใส่ตะกร้าใหญ่ๆ พอเขาโตแล้วเห็นไหม พ่อแม่ลูกโตแล้ว เวลาออกดอกสวยสวยค่ะ ตะบองเพชร Vivi มาจัดใส่ตะกร้า มาตกแต่งด้วยรูปหัวใจ สวยไหม สวยไหม หัวใจ หัวใจ พลังบวก หัวใจสวยไหมคะ มาตกแต่งนะคะ แต่อันเนี้ยลูกเล็กๆ ต้นสนที่เมืองนอกมันเล็กวิก็มาไปเก็บมาเนาะ อันเล็กลูกเล็กๆก็มาใส่จับ เนี่ยโรยลงตรงนี้ จัดใส่ตะกร้าให้เพราะว่ามันเขาเป็นธรรมชาติแล้วเวลาเรา แต่ตะบองเพชรเคล็ดลับอย่างหนึ่งเขาไม่ชอบน้ำเยอะ เราก็จะ ให้น้ำหยอดลงไปแบบประมาณอาทิตย์ละครั้งก็พอแล้วค่ะ โตแล้วเนุดูสิ โตแล้ว เลี้ยงมาเลี้ยงมานะนี่ แม่จะกลับบ้านแล้ว อดทนนะคะ จะตายไหมเนาะเนาะ ตายแล้วก็จะปลูกใหม่เนี่ย ปลูกอันใหม่ๆนะคะ อันลูกเล็กๆก็โรยใส่กระถางจัดสวยไหมล่ะ แล้วอันใหญ่ๆนี้ก็มาทำเป็นโมบายโมเดล กับไอ้ ก็ไปซื้อไอ้ที่ ไม้ไม้นี่ ไม้ซิมมาร้อย เก็บมาร้อยนะคะ เก็บมาร้อย สวยไหมคะ เป็น เป็นของตกแต่งแฝนไว้ หน้าหนาวแฝนไว้นะคะ สวยไหมล่ะ เอามาร้อยใส่ซิม อันนี้มันเป็นดอกใหญ่ ดอกใหญ่เอามาร้อย นี่ดอกสน ต้นอะไรเหมือน ก็เรียกว่าต้นคริสต์มาสนั่นแหละ ต้น เนี่ยต้นสนต้นสนเมืองนอกมีเอามาลอยเห็นไหม แล้วก็ทำเป็นละลอยอย่างเงี้ย ทำแฝนนะคะเราก็แฝนไว้แฝนประดับประดา แฝนประดับประดาตามบ้านเรา เหมือนรูปหัวใจอย่างนี้ก็สวยไหมล่ะติดโบเข้าแค่นี้ก็ หัวใจธรรมชาติเอาไม้สานไปสานมากับกรอบเหล็ก ก็ให้ทำเป็นน่ารักนะคะ หัวใจธรรมชาติ เพราะว่าเป็นคนใจดีพูดดีทำดีก็เลยชอบหัวใจหัวใจเต็มบ้าน อันนี้อันนี้เออเออนี่อันนี้นะคะเพื่อน หัวใจทำจากกระสอบ เอากระสอบ แล้วก็ยัดผ้าเข้าไปข้างใน สวยไหมหัวใจพี่ก็เอาไม้ไม้แห้งๆมามัดแล้วก็ทำบ่วงอย่างนี้แฝนไว้ แฝนหัวใจแต่ละหัวใจแต่อันนี้พี่เอามามัดใส่กัน หัวใจ หัวใจธรรมชาติจริงๆอันนี้นะคะ จาก แผ่นกระสอบป่านยัด ยัดข้างในด้วย ไอ้ผ้าเศษๆหรือกระดาษก็ได้ นะคะ วีชอบทำค่ะไม่รู้เป็นไรชอบงาน hobby จบสายศิลป์นอสันศิลปะ มีไปเรียนอยู่ม หกถึงถึงม หกก็ เรียนศิลป์แต่ จบม หกเข้า ไม่บ่มีเงินเรียนมหาลัยก็เลยไปเรียนต่อพาณิชยการ ด้าน การบัญชีนะคะเพื่อนๆนะคะเห็นไหม My Hobby เราเอามาประดับประดาบ้านจัดมันขึ้นกับเราชอบจัดค่ะทุกอย่างที่บ้านจัดเอง นะเราจัดใส่ตะกร้าอย่างเงี้ย ไปเยี่ยมร้านวีวีเด้อวีจะไปเปิดอยู่ขอนแก่นนะ จะไปทำให้ดูร้านกาแฟอยู่ทุ่งนาวีวี ที่ดินตั้งยี่สิบห้าไร่เนาะ ดูก่อนแต่มันอยู่ในป่า ไปปรับปรุงทำนะคะเพื่อน นะคะอันนี้มาอยู่เมืองนอกก็ต้องเก็บ วัสดุจากธรรมชาติมา ดัดแปลงให้ สวยงาม เนี่ยวิวีเก็บไอ้ลูกเล็กๆแล้วก็โรยในกระถาง ดอกไม้นะคะ เรามีนก เรามีนกมีไก่เราอาจจะทำนี้ก็ได้เอาประดับ ไก่ เอาแม่ไก่จ้าเอาไหม พ่อไก่ จัดแล้วแต่เราจะจัดค่ะ จับง่ายๆ แล้วดูสวยงามไหมล่ะ ดูสิ ฮัลโหล ฮัลโหล สวยงามไหมคะ My Hobby ใช่ค่ะ ไปซื้ออันนี้ ขยันทำ ทำฝีมือนะคะ วิก็มาเรียนที่นี่ก็เลย เป็นคนชอบเอาของ ของใกล้ตัวของอะไรก็ได้วิชอบทำจากธรรมชาติ นะคะ มาดูเลยบ้านวิวีนี่ สวยแบบธรรมชาติวะซานเอาไปทำดูนะเพื่อน ไอเดียดีดี อันนี้ อย่างทุกอย่างตะก้งตะกร้าไม้ไผ่อันนี้ ไม้เป็นกลมๆแล้วก็มาหมุนหมุนแล้วก็เป็นกระถางเวลาใส่ดอกไม้ก็สวยนะ โออยู่นะ ดูนก นกจ๋าเอาใครมาสวัสดีอยู่นี่วีวีเลย สวัสดีฮัลโหลวีวีสวัสดีค่ะ ว่าสัน นี่อุปกรณ์วีวีชอบ จัดวีวี จบสายศิลป์แล้วเราก็เป็นคนชอบทำชอบจัดบงจัดบ้านจัดทุกมุม มองนะคะ สวยไหมคะทำเองปลูกเอง ทำเองขายเองสั่งมา ขายแข่งกับฝรั่งเลยเหรอวะ นะคะไอเดียดีดี เอาไปทำดูนะเพื่อน มาอยู่เมืองนอกก็มาเก็บต้นสนร้อย สวยไหมล่ะ หัวใจธรรมชาติสวยไหมล่ะ หัวใจธรรมชาติ สวยเนาะสวยไหม นะคะ เอาไปทำดูนะเพื่อน วิวีก็เลยไม่มีเวลาว่างไม่มีเวลารังไว้ดิ คือคือคือชีวิตมัน เรา หาอะไรทำมันก็เลยไม่มีอะไรที่น่าเบื่อค่ะบ๊ายบาย ทำจนจะขึ้นเครื่องบินนั่นแหละอีกสัก บินมาที่สี่นะคะ ก็ยังทำงานทำ ถึงเวลาก็ เก็บกระเป๋าวิ่งขึ้นรถไฟกลับบ้านเลย ไปนครซูริกบิน ผ่านน่านฟ้าสู่เมืองไทยเลยค่ะ แต่ไปกักตัวที่กรุงเทพตั้งเจ็ดวัน โอ้ยนอ โอ้ยนอ ไปทำดูนะเพื่อนสาระดีดีบายวีวี อันนี้กระสอบป่าน เอาเอามายัดใส่ผ้าแล้วก็เย็บ เย็บมุมนี่เห็นไหมวีวีเย็บ เย็บอิบโลกโปกเปก เย็บสวยเย็บ ธรรมชาตินะคะ love love เพื่อนไปทำดูนะคะ เป็น เครื่องประดับในบ้านเรา